สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับพบกันเช่นเคยนะครับในคลิปนี้ก็จะพาท่านผู้ชมไปทำความรู้จักกับ โดรนไร้คนขับแต่เป็นโดรนไร้คนขับ ที่ขับเคลื่อนด้วย AI ลำแรกของโลกนะครับท่านผู้ชม เมื่อวันที่ 22 ตุลาคม 2068 ที่ผ่านมา บริษัท Shield AI บริษัทเทคโนโลยี เชิงลึกที่ได้รับการสนับสนุนจากกิจการร่วมค้าได้ประกาศเปิดตัว X-BAT อย่างเป็นทางการซึ่ง เป็นโดรนไร้คนขับที่บินขึ้นลงแนวดิ่ง ที่ขับเคลื่อนด้วยปัญญาประดิษฐ์ AI และ ถือเป็นโดรนรบไร้คนขับ ที่ขับเคลื่อนด้วย AI ลำแรกของโลกโดยออกแบบมาเพื่อรองรับปฏิบัติการทางทะเลและปฏิบัติการเชิงรุกในสภาพแวดล้อมที่มีการต่อสู้เช่นในสนามรบสงคราม โดรนรบไร้คนขับ X-BAT มีลักษณะเป็นอากาศยานรบแบบร่วมมือ การเปิดตัว เกิดขึ้นที่กรุงวอชิงตันดีซีประเทศสหรัฐอเมริกา โดยมีผู้นำทางทหารและพันธมิตรในอุตสาหกรรมเข้าร่วมรับชม โดย X-BAT แสดงถึงการขยายขีดความสามารถ ของบริษัท Shield AI ไปสู่กลุ่มโดรนขนาดใหญ่ ซึ่งมีน้ำหนักมากกว่า 1,320 ปอนด์หรือ 599 กิโลกรัม หัวใจสำคัญของโดรนรบไร้คนขับ X-BAT คือซอฟต์แวร์ HiMind ซึ่งเป็นซอฟต์แวร์อัตโนมัติที่ใช้ AI ของบริษัท Shield AI ซอฟต์แวร์นี้ออกแบบมาเพื่อ ให้แพลตฟอร์ม สามารถบินได้ ในสภาพ ที่การสื่อสารถูกปฏิเสธ ถูกลดทอนหรือถูกจำกัด ซอฟต์แวร์ HiMind ช่วยให้ X-BAT สามารถเจาะทะลุพื้นที่สมรภูมิที่มีการต่อสู้อย่างอิสระ โดยสามารถทำงานร่วมกับเครื่องบินที่มีคนขับ ได้อย่างราบรื่น และดำเนินการทางยุทธวิธีร่วมกัน โดยไม่จำเป็นต้องมีการสื่อสารอย่างต่อเนื่องคุณสมบัตินี้ทำให้ X-BAT สามารถทำหน้าที่เป็นเครื่องบิน ปีกโดรนดิจิตอล หรือเป็นสินทรัพย์แบบ Stand Alone ได้อย่างสมบูรณ์ คุณสมบัติหลักของ X-BAT ประกอบด้วย 1. โดรนรบไร้คนขับ VTOL พิสัยการบินระยะไกลเป็นแพลตฟอร์มอย่างเดียวในระดับเดียวกันที่บินได้ไกล มากกว่า 2,000 ไมล์ทะเลหรือ 1,704 กิโลเมตร พร้อมบรรทุกน้ำหนักภารกิจเต็มรูปแบบทำให้สามารถปฏิบัติการได้ จากเรือเกาะหรือสถานที่ ที่ไม่เอื้ออำนวย 2. มัลติโรล สามารถทำภารกิจโจมตีต่อต้านอากาศยาน สงครามอิเล็กทรอนิกส์และภารกิจข่าวกรอง การเฝ้าระวังและการลาดตระเวน 3. ขนาดของโดรนรบไร้คนขับ X-BAT สามารถบรรจุได้ สูงสุด 3 ลำในพื้นที่ ดาดฟ้าของเครื่องบินขับไล่หรือเฮลิคอปเตอร์รุ่นเก่าเพียงลำเดียว โดยมีปีกกว้าง 39 ฟุตหรือ 12 เมตร และลำตัวยาว 26 ฟุตหรือ 8 เมตร 4. การออกแบบเพื่อความอยู่รอดในภารกิจสูง มีความเป็นอิสระยุทธวิธีที่ปรับเปลี่ยนได้ ซึ่งช่วยให้ประสบความสำเร็จในภารกิจในสภาพแวดล้อมที่มีการต่อสู้ ตัวเครื่องบินมีห้องเก็บอาวุธภายในเพื่อ ลดการตรวจจับ ด้วยเรดาร์ 6. ระบบส่งกำลังระดับ เครื่องบินขับไล่ซึ่งมีรายงานว่าใช้เครื่องยนต์ F-16 ซึ่งอาจทำให้มีความเร็วสูงถึงมาค 1.2 6. ราคาที่สามารถเข้าถึงได้และใช้แล้วทิ้งได้ โดรนรบไร้คนขับ X-BAT ถูกสร้างขึ้นเพื่อให้ ประสิทธิภาพระดับเครื่องบินขับไล่แต่มีต้นทุน การจัดซื้อและการใช้งานตลอดอายุการใช้งานที่ต่ำกว่าเครื่องบินขับไล่ ในรุ่นยุคที่ 5 แบรนดอน เซง ผู้ร่วมก่อตั้งประธานและ อดีตหน่วย นาวีซิลของบริษัท Shield AI กล่าวว่าภารกิจของบริษัทคือชัยชนะที่ยิ่งใหญ่ที่สุดไม่ต้องการสงคราม และเขาเสริมว่าเป็นการขยายขีดความสามารถ ในการทำสงครามสหรัฐและพันธมิตรผ่าน อากาศยานที่ไม่ต้องใช้รันเวย์ การมีอำนาจทางอากาศโดย ไม่มีรันเวย์คือจอกศักดิ์สิทธิ์ ของการป้องปราม มันมอบความคงทนการเข้าถึงและ ความอยู่รอดให้กับกองกำลังของเรา และซื้อเวลาสำหรับการเจรจาทางการทูตอีกวัน สำหรับบริษัท Shield AI ก่อตั้งขึ้นในปี ค.ศ. 2015 โดยมีภารกิจการป้องกันบุคลากรทางทหารและพลเรือนโดยระบบอัจฉริยะนอกเหนือจาก X-BAT แล้วผลิตภัณฑ์อื่นๆของบริษัทได้แก่เครื่องบิน VBAT โดรน ISR โดรนรบไร้คนขับ X-BAT อยู่ระหว่างการพัฒนามา 18 เดือนและมีกำหนดการบินเครื่องแรกในปลายปีนี้โดยคาดว่าจะมีการใช้งานจริงในปีค.ศ. 2028 ปัจจุบันบริษัท Shield AI มีสำนักงานและโรงงาน 9 แห่งทั่วอเมริกา ยุโรป ตะวันออกกลาง และเอเชียแปซิฟิก และเทคโนโลยีของบริษัทกำลังสนับสนุนปฏิบัติการทั่วโลกครับ